สวัสดีผู้เรียนทุกท่านนะครับ ผมขอแนะนำตัวผมชื่ออาจารย์เต็มดร.ตรียุทธ พรหมศิรินะครับเป็นผู้ที่จะมาสอนในหลักสูตรการสร้าง brand book นะครับ สำหรับ ใครสักคนที่สนใจในหลักสูตรนี้นะครับผมคิดว่าหลักสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่มีความตั้งใจที่จะสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง จากประสบการณ์ของผมที่ได้มีโอกาสสอนผู้ประกอบการแล้วก็ได้มีโอกาสในการที่สร้างแบรนด์ในหลากหลายธุรกิจนะครับก็พบว่าจริงๆการสร้างแบรนด์เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งมีทั้งศาสตร์แล้วก็มีทั้งศิลป์แล้วก็หลายครั้งที่ผู้ประกอบการอาจจะมองเลยในจุดของการสร้างแบรนด์ไปโดยที่บางทีก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำการตลาดบางทีก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของการยิง ad แคมเปญต่างๆเนี่ยก็มักที่จะต้องย้อนกลับมาถามตัวเองณวันหนึ่งอยู่ดีว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างความเชื่อตัวตนของเราแล้วก็สิ่งที่เรากำลังจะส่งมอบให้กับโลกนี้คืออะไรซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนั่นเองคือสิ่งที่เราเรียกว่า branding นะครับ ซึ่ง branding ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์สวยงามโลโก้ต่างๆแต่ว่าจริงๆ branding คือความเชื่อของผู้ประกอบการและก็ผู้ประกอบการต้องสามารถที่จะส่งผ่านความเชื่อนั้นที่จะเชื่อมโยงไปยังผู้บริโภคของท่านได้ และเครื่องมือที่จะช่วยให้ท่านตกตะกอนทางความคิด เครื่องมือที่จะช่วยให้ท่านได้มีโอกาสในการคิดทบทวนตกผลึกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเครื่องมือเหล่านั้นนะครับจริงๆก็เครื่องมือที่ชื่อว่า Brand Book นั่นเอง ดังนั้นจุดประสงค์ของหลักสูตรนี้นะครับคือให้ท่านสามารถที่จะสร้าง brand book ด้วยตัวของท่านได้ ทีนี้ ในการสร้าง brand book เนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นว่าท่านจะต้องมี background ในการที่เป็นคนทำ graphic design หรือว่าเป็นคนซึ่งสามารถที่จะสร้างกราฟิกหรือภาพลักษณ์อะไรต่างๆได้เพราะว่า ผมตั้งใจออกแบบหลักสูตรนี้มาให้บุคคลทั่วไปที่เป็นผู้ประกอบการและคนทั่วไปสามารถที่จะหยิบใช้เครื่องมือต่างๆซึ่งผมนำมาใช้จากเครื่องมือในอินเทอร์เน็ตนะครับจากประสบการณ์ของผมเองเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะเอาเครื่องมือเหล่านั้นมาประกอบมาฝึกฝนแล้วก็สามารถที่จะสร้าง brand book ซึ่งทำให้ท่านสามารถที่จะวางกลยุทธ์และก็สามารถที่จะวางโครงของแบรนด์ของท่านได้ดังนั้นหลักสูตรนี้เหมาะกับบุคคลทั่วไปครับแล้วก็เป็นบุคคลซึ่งอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมี background เชิงลึกในการทำทัศนศิลป์ก็ได้แต่ว่าก็เป็นบุคคลทั่วไปที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้นะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้แล้วก็พร้อมใช้เวลาในการลองผิดลองถูกในการสร้างแบรนด์ได้ด้วยตัวของท่านเอง ผลลัพธ์ของหลักสูตรนี้คือท่านจะได้เครื่องมือและท่านจะได้ brand book ของท่านเอง ซึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างซึ่งน่าจะเสร็จสมบูรณ์ ถ้าท่านตั้งใจเนี่ยก็ 80-90% แล้วก็ถ้าท่านยังอยากที่จะเอาสิ่งที่ท่านได้จากหลักสูตรนี้ไปใช้ในการพัฒนาต่อ ไปว่าจ้าง graphic designer ว่าจ้างเอเจนซี่หรือว่าว่าจ้างนักโฆษณาต่างๆ ในการประชาสัมพันธ์ต่อ อันนั้นก็จะยิ่งเป็นผลดีในการต่อยอดความรู้ที่ได้จากหลักสูตรนี้ต่อไปครับ